เปิดไฟโทรศัพท์มา
ไม่ดีเปิดไฟโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ
บ้านเขาเองบ้านเขา
พี่เขามาลองรถค่ะ มาแบบ ค่ำๆเลย ขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม บ้านมันห่างกันค่ะ บ้านไม่ได้ติดกัน โอ้ นิ่มมาก จะบอกว่าเสียงนิ่มมาก จะมืดๆหน่อยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ ขับรถมาส่องให้แล้วค่ะ ส่องไฟให้ดูแล้ว อากาศเย็นๆค่ะ
ทำงานทุกวันบนรถ
เฮ็ดซุมื้อจ้า วันนี้ก็ไปทำงานของตัวเอง ไปขุดนาค่ะทำงานชั่วโมงของตัวเองนะ
ซ้ายขวา หน้าหลัง ว่าแกครับได้20-30 ปีแล้ว
เสือว่าไง โอเค ไปขับให้เพื่อนนะ ถอยค่ะ เดี๋ยวจะตักดินให้ดู <laughs> ค่ะ
เออเนาะ มันต้องเจ้าของมันถึงจะ
ค่ะ
ลูกชายแล้วแกเห็น ใน YouTube ในเมื่อกี้โทรบอกผม
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมจะมา
หนูเพิ่งล
จอดเสียงเนี่ยมาคุย
งขายวันนี้ค่ะ
ผมชวนดูเนี่ย
บ่
ค่ะ โชคดีมากที่ได้เห็น เพราะหนูเพิ่งลงขายวันนี้
บอก
ค่ะ เมื่อกี้ก็มีเท่าแก่ใหญ่โทรมา ว่าจะมาเอา ก็เลยบอกว่ามีคนมาลองอยู่
เดี๋ยวใหญ่เพิ่นปรับต้นขึ้นให้เด้อแต่ว่าเอา
ค่ะ
ต้องเอาเจ
ดูค่ะ ไปดูค่ะว่าเป็นยังไงการทำงานเป็นยังไง
ไปรับต้นโทษ
โอ้โดนมันนี่แฟน
หนูมี3คันค่ะ 1 Mark 2 2 Mark 3
แฟนทำงานอะไร
3 3ข้างใน
แฟนทำงานอะไร
ค่ะ
การเมืองบ่
หนูเป็นครูส่วนแฟนทำงานนี่แหละ ขุดดินถมที่รับขุดสระรับเหมา
รับเหมารับเหมา
รับเหมาเป็นผู้รับเหมา
ทำชั่วโมง ค่ะ รถเพิ่งเอามาจอดนี่ ไปทำงานชั่วโมงมาเพิ่งเอามาจอด
ครับเองหรือว่าจ้าง
จ้างค่ะ จ้างลูกน้องครับค่ะ
โอเค
เราจริงให้
ซื้อโดนบันไดเลยจักปีเลย
ไปมาสลับกัน
คะ
ใส่โดนบันไดแล้ว
สลับกัน
อันนี้หนูเพิ่งแบมา
แกมาแต่ใส่
จากสุพรรณค่ะ
อ๋อนี่แปลมาจากสุพรรณเนาะ
ค่ะ เพราะว่ารถหนูส่วนใหญ่จะเอามาจากฝั่งนู้นละค่ะ ฝั่งภาคกลาง ฟังเลยค่ะ ฟังเสียงการทำงาน ฟังเสียงการทำงานดูระบบ ฟังเสียงเครื่องเสียงอะไรมัน
เครื่องอะไรเนี่ยเครื่อง
ตัวเดินไม่ต้องห่วงเลย
อีซูใช่ไหมเนี่ย
ต้องถามเท่าแก่ค่ะ ว่าเครื่องนี้ยัง แต่หนูบอกได้ตลอดมามี Mark 3 Mark 2
บ่ฮู้นำดอกอีหยังบ่ว่า
<laughs> ต้องถามเพิ่นค่ะเรื่องเครื่อง แต่ถ้าถามองค์ประกอบภายนอกหนูตอบได้อยู่
เป็นครูก็สอนอยู่นี่บ้านอยู่นี่
ค่ะ
นอก
มาแต่เสียง
แฟนหนูเป็นคนสุรินทร์ค่ะ
อำเภอใด
อำเภอลำดวน
ฮะ
เขมรบ่
ค่ะ
ได้น้องร่วม ยะ
ค่ะ เขาเป็นคนสุรินทร์ ส่วนเนี่ยแหละบ้านหนู
ลำดวนมีแต่เขมรหลาย
ค่ะ นามสกุลจารัต จารัตเกือบทั้งอำเภอ
ยาลัดอยู่สำโรงทาบกับผู้หนึง
ค่ะ อยู่หลายค่ะในอำเภอลำดวนอ่ะ
ยาลัดเนี่ยมาจากที่ของโซนที่ของ
นี่ดูระบบเจ้ามาร์คทีกันค่ะ วันนี้พี่ๆจากสุรินทร์นะคะ มาดูรถ มาตอนดึกค่ะ มาตอน3 ทุ่ม มาถึงดึกก็ได้ดูดึก
ดูตอนเย็น
ดูตอนเย็น
เยอะเลยลงกินแล้วว่า
ตักดินได้ไม่มีสะดุด
สิ่งละ
ค่ะ เสียงเครื่องนิ่มมาก
คนสุรินทร์ด้วยกันผมบอกยอมบอกนะว่าอยู่สุรินทร์ด้วยกัน
<laughs>
อยู่สุรินทร์อยู่อำเภอลำดวน แต่เมียอยู่นี่ครับ ลำดวนคอมเมนต์นะเนาะ ครับ เยอะ
ไปดูเครื่องค่ะส่องไฟดูเครื่องดูอะไรได้ ส่องไฟพ่อส่องไฟพาเพิ่นไปดู
ราคาล่ะ ราคา
คา59ครับ 509,000ข้างล่างเต็มเลย นี่
เออถอยให้บ่ได้บ่
ผมไม่ติดแตก
เป๊ะมาก
ถอยให้แน่บ่ได้บ่
ฮะ
ถอย
ถอยราคาให้แน่บ่ได้
ราคามันถอยแล้วเนาะ
โอ้ยไม่แตก
กินข้าวคำเดียวมันสูงอิ่มบ่เนาะราคา ซื้อขายไม่มีต่อรอง
ลดได้อยู่ลดได้อยู่
ถอยราคา
เอาแบบว่าถ้าลูกค้าพอใจก็ลดได้อยู่
ตักกินได้เลยนะนี่ ตักกินได้เลย
อันนั้นแหละคือผมซื้อ
อันนี้ผมเพิ่งถ่ายนี่ เดินน้ำมันเครื่องผมถ่ายใหม่
ผมซื้อปีโรงงานเลยนะเพราะว่าช่วงนี้มันลงไม่ได้หรอกของผมเนี่ยน้ำยังเต็มเลย
ค่ะ
ต้องหลังปีใหม่กลางเดือนมั้งหรือปลายเดือนเลยจะได้ทำ
ค่ะ
ใครจะซื้อไปไว้นะ
ค่ะตัวเดินเป๊ะตัวเดินโอเคค่ะ
นั่น
เพิ่งถ่ายน้ำมันตัวเดิน ถ่ายน้ำมันเครื่อง ดู YouTube ก็ได้ค่ะเพราะว่าพวกหนูเพิ่งถ่าย
ครับ เย็นผมใส่ ของแท้
ถ้าผมซื้อนี่
480 บาท
ถ้าคุยกันตกลงราคากันได้ซื้อไป
ว่า
ค่ะ
ส่งผมถึงบ้านได้ไหม
ได้ค่ะได้อำเภออะไรสำโรง
เนาะ สำโรงทาบครับออกจากอำเภอแค่6
จ้ะได้ค่ะ
โลเอง
จ้าได้ค่ะ
5โล 6 โล
ได้ค่ะได้ได้
คือ ที่ผมพูดงั้นก็
นิ่มครับ
คือซื้อปุ๊บจะมัดจำไว้แล้ว
แต่เครื่องวิ่งเท่าไหร่เขา
ค่ะ
เอาเงินจ่ายเต็ม
ไม่รู้อ่ะ
ค่อยไปส่งก็ได้ว่า
ค่ะ
เยอะ
ค่ะค่ะค่ะ
งั้นนะ
ได้ค่ะได้ ดูเครื่องดูระบบดูอะไรก่อน
ครับให้เขาดูผมไม่รู้ผมรู้เรื่องหรอก
จ้า อ๋อ
ของเขาทำงานอยู่กับผม5 ปีนี้แล้ว
อ๋อ
รถเกี่ยว
ค่ะ
ที่เขาเสร็จรถเกี่ยวเขาไปทำแมคโครเขาก็ว่า หาซื้อแมคโครมาวะเขาจะขับให้เพราะว่าผมไม่มีตังค์
อ๋อ อ๋อ เออ ดีตัว
ผมว่าผมไม่มีตังค์ทำไงล่ะ
ค่ะ
ไปหารถก่อนดูก่อนแล้วเราเงินอ่ะ ประมาณถ้างั้นเดี๋ยวหากินพี่น้องไม่ยากหรอก
อ๋อค่ะนู่นไงรถเกี่ยวหนูนู่น นั่นไง
คันใหญ่
น้องพรพรกินรี
โอ้ คันใหญ่พวกผมเครื่องไม่เก่งทำซูมได้หรอก ครับ
<laughs>
เพราะว่ามันมีตุ๊กแกจากอ่างทองอ่ะเขาไปทำงานไปเกี่ยวอยู่นั่นเป็น10
อ๋อค่ะ
กว่าปีเขาว่า
ของหนูไม่ใหญ่หรอกคัน
อย่าไปเล่นเลยเขาว่ารถใหญ่แบบพวกผมไม่รู้เล่นคูปต้าธรรมดาดีกว่าธรรมดา
ค่ะ ค่ะ พวกหนูเล่นรุ่นกลางไม่เล่นรุ่นใหญ่
โอ้
อ้าวหลบเด้อ เป๊ะกรึบ เอวก็แน่นไม่มีหลวม
เป็นไงล่ะรวมป่ะ เอวก็รวม
ขาเอาขาไป
นะ
ขาไป
รถสวยๆมันอยู่ได้ไม่นานนะคะ พี่ FC ค่ะรถสวยๆมันมาแป๊บเดียว วันนี้ลงวันเดียวนะคะ ลงวันเดียวมีคนโทรมาหาสองเจ้านะคะ วันนี้ลงวันเดียวมีคนโทรมาหาสองเจ้า
ผมว่าจะขึ้นไปนู่นแหละ
ค่ะ
ไปดูอยู่แถวภาคกลาง 4-5 คัน
ค่ะ ค่ะ
เอิญออกมา ถึงอำเภอสุรินทร์ลูกชายส่งในเฟซมาว่าพ่อคันนั้นคันนี้เด้อ อยู่ที่บ้านกรวด
ค่ะ
มีเบอร์โทรกันเลยโทร
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยว่าแวะดูก่อน
ค่ะ รถสวยค่ะ อยู่ได้ไม่นานค่ะ อยู่ได้แป๊บเดียว นั่นแหละ
คือผมมาชอบไอ้นี่คืออย่างผมเนี่ยผมเป็นนายกอยู่
ค่ะ
วัดนี้แต่ ช่วงนี้งบประมาณก็มันทำมายังทำไม่ได้เยอะไง
อ๋อค่ะยังไม่ได้ทำงานอยู่
ยังไม่พอไง ต้องหลังปีใหม่
ค่ะถอยออกมาค่ะ
แต่
เราลอง
ไอ้เรื่องเงินนี่ผมจะเอาก่อนก็ได้หลังปีใหม่ผมจะก่อนไง
อ๋อค่ะ ถอยมาค่ะ ถอยมา ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าคันนี้จะจบไหม ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ